Nick, you're stupid.
Counting all these racks, money so long. I told her goodbye, had to float off. I can't take no L, can't take no loss. She can cut off. Told her so long, so long, told her so long. Had to leave that girl alone, she gets so lost. I got money on me now, had to count up. Had to run it up, huh? Had to get up. So long, told her so long. Had to leave that girl alone, she gets so lost. I got money on me now, had to count up. Had to run it up, huh? Had to get up. Had to get up, had to spin up. When I roll up, bet that little bitch throw up. Bet I make her sick now, huh? Had to glow up like the sun, yeah. I'm the one, yeah. She say I'm the one, yeah. But I don't believe the lies. You should apologize, yeah. 'Cause I won't be the guy that you lie to, no. You can't waste my time, 'cause I ain't got no time to waste, yeah. Money in your face, yeah. Counting all these racks, money so long. I told her goodbye, had to float off. I can't take no L, can't take no loss. She can cut off, told her so long.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาทำการเอาเจ้าโดรนนะครับ เปลี่ยนชิวหน้านะครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีหลายสีมากเลยนะฮะส่วนตัวน็อตนะครับ ก็สามารถเลือกสีได้นะครับ ใครสนใจนะครับชิวแต่งแบบนี้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ ซูเปอร์แม็ก91 ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นคน
สวัสดีครับ
ทำนะครับ ตอนนี้มีสีอะไรบ้าง
มีหลายสีครับพี่มีสีชาฟ้าไฮบริดสีใส แล้วก็ smoke สีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรพวกนี้ครับพี่
อันนี้ก็คือรถพี่เขานะครับ ก็เป็นสีตัวท็อปนะครับ ถ้าหากว่ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
790ครับ
790 บาทนะครับ
แต่จะได้บูทได้น็อตแล้วก็ได้ยางรองคิวไปด้วยครับ
ได้ยางรองชิวด้วยนะครับ ก็นี่เลยมีหลายสีมากเลยนะครับเผื่อใครที่ต้องการแต่งเจ้าโดรนนะครับ ก็นี่เลย อันนี้เป็นสีฟ้าไฮบริดนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ละกันเนาะ แล้วก็สีแดงด้วยนะครับนี่เลยรูปที่ขึ้นอยู่นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นสีใสนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้นะครับ ใสแบบว่าเป็นกระจกเลย
สายปิ๊งเลย
ใสปิ้งเลยนะครับ
แกะดูเลยไหมพี่
แกะดูเลยก็ได้ครับ ใครสนใจนะครับราคา790 บาทเท่านั้นนะครับ มีโปรโมชั่นไหม
ถ้าบอกว่า
มี
มาจากทาง ช่องนี้เดี๋ยวผมจะลดให้ครับ
ถ้า ตามนั้นเลยนะครับถ้าหากว่ามาจากช่องนี้นะครับ ก็ไปบอกเขานะฮะเดี๋ยวเขาลดให้นะครับ อันนี้มาถึงที่เลยนะครับเอาเจ้าโดรนสีแดงนะครับมาใส่ชิวนะครับ นี่ดู สีใสนะครับ
ไม่หลอกตาครับ
ประมาณนี้เลยนะครับ ใสจริง ส่วนน็อตนะครับก็สามารถเลือกใส่ได้นะครับเอาจะเป็นไทเทสีทองหรือว่าสีเงินนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ โอเคเห็นหลายคนบอกว่าเจ้าโดรนกับ PCX นะครับนี่เลยดูเลยนะครับเทียบกันให้ชัดๆนะฮะ เป็นไง รู้สึกว่าหน้าเจ้าโดรนนะครับจะดูแบบว่าดุมากกว่าแล้วก็คมนะครับส่วน PCX นะครับ จะดูแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เห็นไหมความแตกต่างกันนะฮะ นี่เลยนะครับ ส่วนพวกเครื่องยนต์นะฮะก็หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็น PCX ปี 2020 นะครับ ส่วนเรือนไมล์นะครับก็แบบนี้เลยนะครับ ความแตกต่างก็ชัดเจนนะครับอันนี้จะเป็นสีท็อปนะฮะ ของเจ้าโดรนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูด้านหน้าอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันเนาะ เทียบกันให้ชัดๆเลยนะครับ วันนี้เอาเจ้าโดรนนะครับมาเปลี่ยนชิวหน้านะครับ โอเคตอนนี้นะครับเราก็ถ่ายรูปรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับรถ PCX นะครับคุณผู้ชมนะฮะจะเห็นว่าชิวนะครับมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันจะโค้งขึ้นไปนะครับเดี๋ยวทางร้านนะครับเขาจะทำชิวแบบนี้นะครับใส่กับเจ้าตัวโดรนนะครับให้ มันแบบอย่างเงี้ยมันโป่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยวให้เขาฝากร้านหน่อยละกัน
สวัสดีครับผมทีมงานช่างแม็กนะครับ ตอนนี้ร้านเรามีชิว NMAX ตอนนี้กำลังทำชิว PCX มาใส่ โดรน ครับผม อนาคตไม่แน่อาจจะมีมายิ่งกว่านี้ก็ได้ลายอาจจะเยอะกว่านี้ สนใจติดต่อได้ทางซูเปอร์แม็กนะครับผม 91 ครับ
ตามนี้เลยนะครับในอนาคตนะครับ Super Max นะครับเดี๋ยวข้อมูลนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ ในเพจ ใต้คลิปนี้ละกันเนาะแฟนเพจนะครับใต้คลิปเลยโอเคครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวให้ เขานะฮะฝากร้านหน่อยละกันนะครับซูเปอร์แม็ก
ครับ ฝากร้านด้วยนะครับร้านซูเปอร์แม็กครับอยู่ซอยเจริญกรุง 91 แถวพระราม 3 ครับ โอเคจะมีพวกชิลพวกของแต่งพวกไล่ข้างอะไรพวกนี้จำหน่ายครับในอนาคตฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Nick, you're stupid.
Counting all these racks, money so long. I told her goodbye, had to float off. I can't take no L, can't take no loss. She get cut off. Told her so long, so long, told her so long. Had to leave that girl alone, she get so lost. I got money on me now, had to count up. Had to run it up, huh? Had to get up. So long, told her so long. Had to leave that girl alone, she get so lost. I got money on me now, had to count up. Had to run it up, huh? Had to get up. Had to get up, had to spin up. When I roll up, bet that little bitch throw up. Bet I make her sick now, huh? Had to glow up, like the sun, yeah. I'm the one, yeah. She say I'm the one, yeah. But I don't believe the lies. You should apologize, yeah. 'Cause I won't be the guy that you lie to, no. You can't waste my time, 'cause I ain't got no time to waste, yeah. Money in your face, yeah. Counting all these racks, money so long. I told her goodbye, had to float off. I can't take no L, can't take no loss. She get cut off, told her so long.